สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับตาแบ่งยายรำฟาร์มจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตัดหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ใหญ่ตัวนี้เด้อจ้า สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ค่ะ พอดีมื้อเช้าไปเก็บเห็ดมาจ้าพี่น้อง ไปเลาะหม่นป่าเห็ดมาเปียกเบิดเลย แต่ว่าก็บ่ได้ดอกจ้า ก็เลยมาแวะสวน สิตัดเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้า คาหน่อน้อยอีกแล้ว เอาทางไหนล่ะ ขาดไป มันนั่นติดหน่อน้อย ย่านมันนั่น แมงตัวนี้ สมโพ นี่จ้ะ เป็นหนอน เป็นแมง ได้ละหน่อหนึ่ง มีอีกหน่อหนึ่งอยู่ทางพี้จ้ะ รอบนี้หน่อบ่ค่อยงามปานใดเด้อค่ะ อันนี้แล้วนะ โอ้ กอนี้หน่อยาวคักแล้วจ้า นี่ล่ะ สิบ่ให้เป็นลำ มันก็เลยสิมาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ค่ะ ยาวคักแล้วพี่น้อง หน่อน้อยก็กำลังขึ้น เพี้ย เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมาเอา ไป ไปเบิ่งกอทางพุ้นเลยจ้าบัดนี้ โอ้ ยังเลยล่ะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งทางนี้จักหน่อย ได้อยู่ดอกจักสองสามหน่อจ้ะ เดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อนเด้อ อยู่นอกๆนี่ล่ะ ใหญ่อยู่จ้ะ ไป อ้อมไปทางพุ้น หน่อนี่ก็สิเอาไปนำเลยล่ะ โอ๊ย พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่จ้า เพี้ย หน่อหนึ่ง อยู่ในเลย อยู่กลางกอเลยจ้า ทางไหนเนาะ ไปตัดนี่ล่ะเนาะ โอ้ ยาวเลย เดี๋ยวเอาออกไปวางทางพุ้นก่อน นี่อีกหน่อหนึ่งจ้ะ หน่อนี่มันอยู่หม่องเอายากยาก ขาดไปจ้ะ เอาไปเลย มันเอายากคักเนาะนี่ มันอยู่หม่องตอเก่าที่หนีบกันไว้ ไปแล้ว หน่อนี่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ยาวแล้วจ้ะ หน่อนี่น้อยอยู่ บ่ทันได้เอาเด้อจ้ะ เก็บแล้ว ไป เดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้ใส่ถุงก่อนค่ะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หน่อเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะ ได้หน่อไม้ส้มหลายอยู่ล่ะค่ะนี่ ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งไผ่เลี้ยงอยู่ทางพุ้นจ้า จักสิมีบ่มีดอก หัวแต่มาเอามื้อวานนี่ค่ะ ไปเลาะเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ก็ออกหน่ออยู่เด้อจ้า เดี๋ยวพอดีเราเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มตื่มกันเลย หน่อนี้คือเป็นบ่ค่อยงามปานใด มันก็เอาเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้อยู่ อันนี้แมงกิน หน่อน้อยก็สิเอาเบิดเลยเด้อจ้ารอบนี้ เอาไปฝานใส่กันค่ะ กอนี้มีอีกสี่ห้าหน่อจ้า คาแหนง ห้าหน่อ โอ้ พี่น้องมาเบิ่งกอนี้จ้า เพีย กำลังขึ้น อ่อนอ่อน เหยียบบ่ถืกข้างมัน พู้นน่ะ โอ้ ขุดลงมาหน่อน้อยเพิ่นกำลังขึ้น มันถืกหน่อน้อยแล้วบ่ โอ้ อันนี้แหม เยอะเหรอ แก หักเอาแหนงนี่ก่อน หน่อนี้สิเอาได้บ่จ้ะ โอ้ย หักเอาทางเทิงเลย มันขุดบ่ได้ โอ้ กอเดียว มีแต่แหนงน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หน่อ มันต้องมาเอาหว่างมื้อวานนี่ เป็นขอเบิดเหรอ ได้ถืกฝนยังคือยาวไวขนาดนี้ เก็บหน่อหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวดู อยู่ไหนคักโพด โอ้โห พี่น้องเบิ่ง เพิ่นคือเกิดเรียงแถวกันดีแท้ก่อนนี้ มันบ่ทันได้เอาดอก น้อยอยู่จ้า เอาหน่อนี้ล่ะ เอาสามหน่อเด้อค่ะ มื้อนี้สิเอาหน่อสั้นแหน่จักหน่อย เฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง คันเอาไปเผา เราก็สิเอาแต่รุ่นยาวๆแบบนี้จ้ะ สามหน่อค่ะ เอามีดมาตัดแหนงมันออก เนี่ยค่ะพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้จ้า ที่ตัดหน่อไม้ได้ ก็คือมันมีสองอย่างเนาะค่ะ สิเป็นหน่อไม้ใหญ่ กิมซุงตัวนี้ แล้วก็เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง หรือสามฤดูนี่ล่ะจ้า ก็ได้หลายเติบอยู่ คือทั้งเบิดนี่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อค่ะ แต่ว่าก็สิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ในขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เพราะว่าเพิ่นสิเอาลงไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพฯค่ะ เพิ่นสิเอาไปกรุงเทพฯมื้อแลงนี่ล่ะจ้า จั่งใดกะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามเบิ่งนำกันมา กะฝากพี่น้องกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งไว้เนาะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเอ็มอัปโหลดขึ้นไปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้กะ เดี๋ยวเอ็มเก็บหน่อไม้ก่อน เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเก็บหน่อไม้ก่อนเด้อค่ะ หน่อยาวๆนี่ก็สิบ่ทันได้ตัดเด้อจ้า ถ้าเทียเพิ่นเอาไปฝานเอาอันตรงบ้องมันเนาะ แหนงก็เอา แหนงน้อย เสียดายเนาะจ้ะ สวยงาม ไป เดี๋ยวอันพี่แจ๊คพายเอายามนี่เด้อ